หนูอยากลองแก้วที่มีเขา เพราะมันดูสุดยอดไปเลยเนาะ แต่ว่ามันยังไม่พอ เราต้องมาลองว่ารสชาติจะเป็นยังไง
Awesome!
ได้เวลาลองแล้ว รู้อะไรไหมหนูคาดหวังมากกว่านี้ และหนูไม่ชอบถั่วอัลมอนด์ ต่อไปหนูจะลองเครื่องดื่มเย็นๆจากเอลซ่า ท็อปปิ้งไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ
Nice.
ส่วนตัวเครื่องดื่มก็อร่อยมากๆ รู้สึกหายร้อนทันที เหลือแค่ต้องลองเครื่องดื่มโซดาจากแอนนา ดูไม่ธรรมดาเลย
Mmm.
หนูชอบทุกอย่าง
Yummy.
มาลองน้ำกัน โอ้ นี่มันวิเศษไปเลยอะนี่คือเครื่องดื่มที่หนูอยากดื่มให้หมดเลย หนูไม่ดื่มอะไรที่อร่อยเท่านี้มานานแล้ว ฉันรู้อยู่แล้วหอมมและคนชนะก็คือ แอนนา อร่อยมากๆ